กอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณพระปทุมวรราชสุริยวงศ์นะคะ เพื่อเป็นการแสดงกตเวทิตาต่อบรรพบุรุษค่ะ ผู้ก่อตั้งเมืองอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งได้ครองเมืองอุบลราชธานีมาตั้งแต่ปี สองพันสามร้อยสามสิบห้า ค่ะ ซึ่งประวัติพระประทุมวรราชสุริยวงศ์หรือท้าวคำผงนะคะ เป็นบุตรของพระตาและพระนางบุษดี ที่และนางบุษดีค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ พระเจ้ากรุงธนบุรีได้โปรดเกล้าตอบแทนคุณความดี ได้แต่งตั้งให้ท้าวคำผงเป็นพระประทุมสุรราช ควบคุมพลที่อยู่บ้านดูที่บ้านดูบ้านแกนะคะ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกครองเมืองอุบลราชธานี เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีของพระประทุมวรราชสุริยวงศ์ชาวจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้จัดพิธีบวงสรวง ดวงพระวิญญาณของพระปทุมวรราชสุริยวงศ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บรรดาลูกหลานชาวจังหวัดอุบลราชธานีสืบมาค่ะ
คนที่เข้าร่วมงานนี้ต้องมารำถวายด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ เอามากันถึงเรื่องของสุข